ไม่ได้บอกกันล่วงหน้านะครับ มิตรรักแฟนเพลง เลยจั่วหัวว่าเป็น สดแบบไม่บอกล่วงหน้า จากอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ไม่บอกล่วงหน้าเพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าผมจะมา ไลฟ์ Facebook ตรงนี้ จริงๆผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ไหน ไม่รู้จะนอนไหนคืนนี้ด้วยซ้ำ หลังจากผมเดินทางมานะครับถ้าคุณผู้ชมที่เพิ่งมาติดตามวันนี้ ก็ย้อนดูคลิปเก่าๆได้ตั้งแต่ อาทิตย์ที่ 14 ที่ผ่านมานะ วันแรกผมนอนอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงที่หน่วยหนองแม่นาจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่2ทีแรกผมเข้าไปอุทยานแห่งชาติแม่ยม ที่จังหวัด พะเยาหรือแพร่วะขออภัยจำไม่ได้แล้ว นั่นแหละแต่มันนอนไม่ไหวเพราะว่ามันอบอ้าวมากเลยแล้วก็ ผมต้องการจะถ่ายทอดสดแล้วมันไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ไงเอ้ยมันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไงผมเลยต้องออกมาก็เลยไปนอนที่อุทยานแห่งชาติ ภูนาง อะไรจำไม่ได้แล้วไปดูเก่าๆแล้วกันครับ อยู่ที่ภูนาง อีกคืนหนึ่ง นอนคนเดียวนะครับ ทั้งอุทยานไม่มีผู้คนเลยผมคนเดียวเลยโดดๆมีความ รู้สึกพิเศษพิสดารมากรุ่งเช้าผมยัง 5:30 ผมเดินขึ้นเขา ไปรอพระอาทิตย์ขึ้นที่อุทยานแห่งชาติดอยภูนางจำชื่อได้แล้ว แล้ววันต่อมาผมก็ เดินทางคนเดียวอีกต่อไปยังอุทยานแห่งชาติแม่ปืม แม่ปืมนั้นอยู่ที่พะเยาแน่นอนเป็นอ่างเก็บน้ำสวยเลยครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เดินทางต่อเพราะว่ามีนัดไปรับเมียไปรับพวกบ้านที่สนามบินเชียงรายแต่สนามบินเชียงรายคืนนั้นผมไปนอนบ้านพี่ชายผมที่ดอยดาโรอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยู่ไปทางใกล้ๆดอยแม่สลองนะครับห่างจากแม่สลองประมาณสัก40 กิโล แล้ววันถัดมาผมก็เลยทำไลฟ์ Facebook สัมภาษณ์คุณดำรงพุฒตาลพี่ชายผมเองซึ่ง ถ้าอยากดูว่าพี่ดำรงเพราะมีคนถามมาเยอะไงว่าคุณดำรงพุฒตาลเป็นไงบ้างหลังจากเลิกคู่สร้างคู่สมก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับเพราะผมเพิ่งไลฟ์ Facebook ไปเมื่อคืนวานนี้เองครับ ส่วนเมื่อคืนนี้ผมก็เลยขอพักนอนสบายๆที่บ้านพี่ดำรงหนึ่งคืนกับเมียนะครับก็โอ้พี่ดำรงดูแลผมดีมาก ตื่นตั้งแต่ 5:00ครับเมื่อเช้านี้กินข้าวเช้าพี่ดำรงก็จัดแจงทำกับข้าวกับปลาให้กิน ผมออกจากบ้านพี่ดำรงที่ดอยดาโรตอนประมาณสัก8 โมง แล้วก็ไปส่งเมียที่สนามบินเชียงราย เมียขึ้นเครื่องตอน9 โมงพอเมียขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ ผมก็ตัวคนเดียวอีกแล้ว พอตัวคนเดียวมันเริ่มรู้สึกแปลกๆฮะ คือไอ้ขามาตัวคนเดียวจริงแต่ว่ามันเป็นการมาโดยมีเป้าหมายแบบคร่าวๆแต่ชัดเจนคือว่าจะต้องไปที่ดอยดาโลบ้านพี่ดำรงพุฒตาลใช่ไหม แต่พอมาวันนี้ มันเป็นขากลับ ผมยังมีเวลาอีกหลายวันจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้เมียไม่ว่าหรอก แต่ผมเลยนึกไม่ออกจะไปไหนดีวะก็เอาแผนที่มากางถามเพื่อนฝูงพรรคพวกอะไรก็ไม่มีใครให้ข้อมูลได้ชัดเจนมากนักผมก็เลยดุยๆ ถามไอ้ช่างภาพ สนิทกันเป็นรุ่นน้องชื่อ ไตรภพชื่อไกรภพนะครับอยู่บริษัทพาราดิซอลถ่ายสามัญชนคนไทยกับผมเขาเป็นนักเที่ยวคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว ถามให้พบ อาซันกำลังจะลงกรุงเทพมีที่ไหนให้อาซันกางเต็นท์นอนเงียบๆหรือนอนในรถอากาศเย็นๆสบายๆแล้วก็แบบคนน้อยๆ เอาผมให้พื้นที่ว่าเอาแถวแพร่แถวอุตรดิตถ์ เขาก็บอกมาเลยว่า อาซันลงไปที่นี่สิ ทะเลสาบ สุริยันจันทรา ชื่อแบบทะเลสาบสุริยันจันทรา พอเขาบอกสุริยันจันทราปั๊บผมจำได้แล้วเขาเคยบอกผมทีว่าที่เนี่ย ท้องฟ้าจะกระจ่างดูดาวได้สวยมากเฮ้ยผมก็เอ้ยดีเว้ย ต้นฤดูหนาวแบบนี้ท้องฟ้าน่าจะโปร่งนะน่าจะเห็นดาวแล้วก็หวังว่าอากาศน่าจะเย็นผมก็ ตรงดิ่งมาเลยครับจากเชียงรายขับรถมาเรื่อยเลย จนผมมาถึงที่นี่ครับ ทะเลสาบสุริยันจันทราแต่มีเรื่องตลกอันนึง ก่อนที่ผมจะมาถึงเนี่ยผมไม่ ขี้เกียจเปิดแผนที่กระดาษไงผมใช้กด Google Map เอาผมก็พิมพ์ไปเลยว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา มันขึ้นมาเลย Sun Moon Lake ทะเลสาบสุริยันจันทรา ประเทศไต้หวันที่แรกผมช็อก ไอ้พบ หลานจะให้อาขับรถไปไต้หวันเหรอวะ ผมค่อยนึกขึ้นได้อ๋อชื่อมันไปเหมือนกัน ผมเข้าใจว่าที่อุทยานเนี่ยมาตั้งชื่อตามเพราะว่าทะเลสาบ Sun Moon Lake หรือทะเลสาบสุริยันจันทราที่ไต้หวันนั้นมีชื่อเสียงมาก เป็นทะเลสาบที่น้ำเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศไต้หวัน แล้วก็ยังมีชานะครับไต้หวันก็จีนใช่ไหมครับอย่างอยู่แม่สลองอย่างเงี้ยตอนที่จีนแผ่นดินใหญ่เขาขัดแย้งกันระหว่างเหมาเจ๋อตุงกับเชียงไคเชก แล้วก็มาถึงนายพลคนต่อมาจากหลังจากเชียงไคเชกใครวะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็รบกันแล้วฝ่ายเชียงไคเชกแพ้ก็ต้องหนี ไปอยู่เกาะไต้หวันกันแต่มีทหารกองพลหนึ่งหนีไปไต้หวันไม่ทัน ก็เลยหนีคงจะเดินเท้าอะครับมาทางยูนาน ทะลุมายังเชียงรายก็มาตั้งรกรากอยู่บนยอดเขา ที่เชียงรายตรงนั้นนะที่ชื่อว่าดอยแม่สลองเนี่ยเดิมทีมันเป็น ที่อยู่ของชนเผ่าต่างๆชาวเขาเผ่าต่างๆโอ้โหนับ10เผ่าครับ แต่ชนเผ่าเหล่านี้เขามีวิถีชีวิตแบบทำไร่เลื่อนทำไร่เลื่อนลอยซึ่งมันเป็นการถางป่าก็จะเห็นว่าดอยแม่สลองนั้นเขาหัวโล้นทั้งนั้นเลยนะครับและจนกองพลชื่อว่ากองพล 93 ในพลต่วนมั้งก็มาตั้งรกรากที่นี่ก็เลยทำให้ พื้นที่ดอยแม่สลองเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ของกองพลที่ 93ครับวิถีชีวิตอาหารการกินอะไรต่ออะไรเหมือนไปอยู่ประเทศจีนเลยครับถ้าคุณไปดอยแม่สลอง นั่นแหละครับ ผมก็ลงจากดอยแม่สลองมาแล้วก็เดินทาง ไกลมาเรื่อยเลยจนสุดท้ายผมมาโผล่ที่เนี่ย ผมมาถึงนี่ประมาณ บ่าย 3:30ผมก็เข้าไปที่ตัวอุทยานก็แจ้งว่าผมจะขอเข้ามาจอดรถนอนที่อุทยานเขาเข้าเลยเขาก็คิดตังค์ผมค่ารถ30 บาทค่ากางเต็นท์นอนหรือค่าใช้พื้นที่อีก30 บาทแต่ว่าค่าคนเนี่ยเขาไม่คิดเพราะว่าผมไม่ใช่คนธรรมดาแล้วผมเป็นคนสูงอายุ65แล้วครับ โอ้65ดีๆนะคุณ ดูหนังก็ ผมไม่รู้ครึ่งราคาหรือเปล่าอย่างตอนผมไปดูเรื่องดูนเนี่ย ดูนอยู่ผมดู2 ครั้ง ดูครั้งแรกพนักงานเขาเอาบัตร สูงอายุผมไปดูแล้วเขาบอกโอ้ยพี่ใกล้ๆวันเกิดเอ้ยเรียกผมลุงลุงใกล้วันเกิดดูฟรีไปเลยค่ะให้ผมได้ดูฟรีคืนแรกรอบแรกเว้ย ผมชอบเรื่องดูนมันเป็นหนังจักรวาลอวกาศนะครับสงครามอวกาศเขาเรียกว่า ลิเกฝรั่งอะโอเปร่าอวกาศฝรั่ง ผมดูรอบที่2รอบที่2ตั๋วราคา280 บาทของผมจ่ายแค่80เพราะว่าเนี่ยไอ้บัตรผู้สูงอายุเนี่ยเพราะฉะนั้น สูงอายุไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายอะไรนะคุณจะบอกให้ขึ้นรถไฟฟ้าครึ่งราคาค่าอุทยานแห่งชาติฟรีแต่รถไม่ฟรีนะครับกางเต็นท์นอนไม่ฟรีก็60 บาท ผมก็ถามว่า คนเยอะไหมเพราะผมเกรงว่าอะไรรู้ไหมครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทง พอเป็นวันลอยกระทงเนี่ย ตรงไหนที่มีน้ำเยอะๆพี่น้องชาวไทยเราก็จะมาลอยกระทงกันเพราะมันเป็นประเพณีเป็นความสุขความสนุกสนานของชีวิตคนไทยใช่ไหมไอ้ผมมันก็อยากอยู่เงียบๆมันก็เลย พยายามเสาะหาที่ไหนที่มันคนน้อยๆตอนแรกผมคิดถ้าแม่ปืมเนี่ยคนเยอะแน่ๆเลยเพราะมันเข้ามาใกล้ แต่อย่างสุริยันจันทรา สุริยันจันทราเกือบไปไต้หวันแล้ว มันคือทะเลสาบ ของแม่น้ำน่านที่มาอยู่ในหุบเขาเหล่านี้นะครับ เพราะว่ามีเขื่อนที่อยู่ไม่ไกลออกไปคือเขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยกั้นลำน้ำน่านจนก่อให้เกิดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ แบบเขื่อนแก่งกระจานนะครับกั้นลำน้ำเพชรบุรีก็เกิดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ เช่นเดียวกันครับเขื่อนสิริกิติ์ก็กั้นลำน้ำน่านจนกลายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้เขาเลยเรียกว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา รอบๆเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพ ให้ดูบ้างนะครับก็จะมีแพจอดอยู่เป็นหย่อมๆแพเหล่านี้ผมก็จะว่าให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็มีเรือหางยาวมีเรือรับบริการพาเที่ยวพาสัมผัสชีวิต อยู่กับน้ำมันเย็นนะครับอยู่กับน้ำมันสงบอยู่กับน้ำมันสบายแต่คืนนี้เสียใจนิดนึงอากาศมันอบอ้าว แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็จะเย็นลงหน่อยตอนสักเที่ยงคืนไปแล้วผมอากาศทางนั้นผมเที่ยงคืนไปแล้วค่อยนอนก็ได้ไม่เป็นไร ทีแรกอ่ะผมนึกว่าจะไม่มีใครสิก็มีพี่น้อง นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นอนกันด้านบนนะครับด้านบนประมาณสักผมจำได้มี3เต็นท์ มี3เต็นท์ก็น่าจะสัก3ครอบครัว1คู่รัก1ครอบครัวแล้วก็อาจจะ อีกเต็นท์ผมยังไม่เห็นมีใครเสร็จแล้วผมก็เดินมาเที่ยวก่อนเดินจากจุดกลางเต็นท์มาอีกจุดหนึ่ง มาสู่ปลายทางของแหลมอ่ะ โอ้ยจุดนี้เจ๋งว่ะสงบดีมากเลยก็เจอมีน้องกางเต็นท์อยู่2เต็นท์3เต็นท์4เต็นท์มีแค่4เต็นท์เองผมก็ยืนเท้าสะเอวมอง มองลงมาข้างล่างเฮ้ยที่มันโล่งกว่าแต่ทางมันลาดชันหน่อยผมก็ถามป่าไม้ว่าน้องผมรถผมเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อผมลงไปจอดข้างล่างอนุญาตไหมไปเลยพี่ <laughs> ผมไปเลยผมก็บอกโอ้โหผมอุตส่าห์เดินมาไกลเลยเนี่ยผมจอดรถทิ้งไม่นู่นนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งผมไว้พี่ขึ้นรถขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งผม ผมมาขึ้นรถขับรถมาถึงหน่อยแน่ <laughs> มีฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งก็มาจอดทางลงแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาผมนึกว่ากูจะแบบขอโดดเดี่ยวซะหน่อยแต่เขาน่ารักมากเลยผมก็เลยค่อยๆขับตามลงมาเขามากันนะครับเป็นรถแวน1คัน แล้วก็เป็นมอไซค์2คันเป็นคนอุตรดิตถ์ครับผมก็บอกพี่ ผมขอเลยลงไปจอดข้างล่างเลยได้ไหมเอาเลยเอาเลยเขาตามสบายเขาบอกผมอย่างหนึ่งบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ฝนตกรถเขาขึ้นไม่ได้ช่วยลากให้เขาด้วยนะผมบอกได้เลยน้องสบายมาก ผมจะถ่ายภาพไปดูนะ เขาอยู่ตรงไหนกัน เดี๋ยวผม คุณผู้ฟังไม่ต้องรีบร้อนนะ คุณคมกฤษบอกว่าชีวิตท่องเที่ยวขอให้มีความสุขนะครับพี่มาโนชมีความสุขอยู่แล้วครับน้องชายเอ้ย นะ ผมจะขยับกล้องแล้วก็บรรยายไป เนี่ยครับ อ่างเก็บน้ำ หลังเขื่อนสิริกิติ์ที่กั้นลำน้ำน่าน นะฮะ นี่ก็มีแพจอดอยู่ เป็นจุดๆเดี๋ยวจะย้อนแสงนิดนึงนะ ขออภัยอาจจะเข้าตา นี่ครับที่เขา มาจอดรถที่ผมขอเขาแซงขึ้นมา เขาก็ไม่ว่าอะไรผม แล้วเขาเปิดเพลงฟังกันเพลินๆเพลงลูกทุ่งนี่มันเหมาะกับบรรยากาศละแวกนี้จริงๆนะมันได้อารมณ์อะ แล้วนั่นก็เต็นท์ที่เขา กางอยู่ข้างบน นะครับ คุณสรายุทธเสนาพุทธขอบคุณนะอุตส่าห์ส่ง ดาวมาให้ คุณกศิรากาศิสวัสดีครับ เนี่ยน้อง พี่น้องคืนนี้ผมจะนอนตรงเนี้ย อะไรนะให้เลื่อน ที่นั่งหน่อยครับอักษรบางหน้าอ๋อผมลุกมาแล้วน้อง อุตรดิตถ์บ้านเกิดคุณแล้วจารุเดชอาจารย์รุดิตใช่ไหม ผมยังไม่ได้ทำที่นอนเลย เดี๋ยวต้องปูที่นอน ท้ายรถผมครับกีตาร์เอามาเที่ยวนี้ไม่ได้เล่นเลยเพราะว่านอนอุทยานแห่งชาติเป็นหลักอุทยานแห่งชาติเขาห้ามเล่นดนตรีครับ เดี๋ยวผมก็จะพับเบาะนี้ลงมา เบาะเนี่ยพับลงมาแล้วผมก็ปูที่นอน คืนนี้ผมก็จะนอน นี่นะ ดูอ่างเก็บน้ำ สงบเย็น โอเคนะ เพราะว่าผม ไม่ได้เตรียมเรื่องราวจะคุยจะเล่าอะไรเลยครับผมแค่อยากให้รู้ว่า โครงการผมที่ว่า10 วัน 3,000 กิโลตอนนี้ผมวิ่งมาแล้วกี่กิโลวะ นะ วิ่งมาแล้ว 1,723 กิโลครับ อาจจะไม่ถึง 3,000 นะเพราะพรุ่งนี้วันเสาร์ผมกลัวคนเยอะ ทีแรกว่าพรุ่งนี้ผมจะหาที่นอนอีกสักที่หนึ่งแต่ยังไม่รู้ตรงไหนดี ก็ฝากคุณผู้ชมนะ เขื่อนห้วยน้ำรีอยู่ตรงไหนขอโทษครับ กี้เห็นมีน้องคอมเมนต์มาว่าให้เที่ยวเขื่อน เดินป่าน้ำตกกลางเต็นท์ โอเคนะครับพี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหาย ร้อนจริงๆคุณล้างหน้าก็ยัง มดตะนอยก็มีไปเฮ้ย <coughs> ล้างกันทั้งวัน ขออภัยจริงๆครับผมไม่ได้เตรียมเรื่องราวที่จะเล่าอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวแค่ให้รู้ว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่นี่เพราะมันเป็นโครงการเดินทางตั้งแต่วันที่14เรื่อยมาจนถึงวันนี้ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนคิดนะครับว่าจะรวบรวมเรื่องราวอะไรเพื่อจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังดีไม่รู้ว่าจะทำเป็นลักษณะไลฟ์ Facebook หรือว่าทำแบบเป็นคลิปแต่ทั้งนั้นแหละนะ ขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ